โฟกัสฟาดกลับขอบคุณที่สนับสนุนค่าผ่อนบ้าน จากกรณีเรื่องการสลายการชุมนุมของม็อบในวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา ทำให้มีผู้คนในสังคมออกมาประณามเจ้าหน้าที่จากการกระทำดังกล่าว รวมแม้กระทั่งดาราในวงการบันเทิงอย่างสาวโฟกัส จิระกุล ที่ก่อนหน้านี้ที่เธอได้ออกมาโพสต์โซเชียลต่อต้านการกระทำการรุนแรงกับผู้ชุมนุม และเรียกร้องให้แสดงสิทธิของตนเองอย่างเสรี และเจ้าหน้าที่ไม่ควรทำแบบนี้กับคนที่ไม่มีอาวุธ ซึ่งก็ทำให้มีแฟนคลับทั้งที่เห็นด้วยและเห็นต่างจากเธอ จนไดเรกเข้ามาต่อว่าเธอต่างๆนานา ล่าสุดก็ทำเอาสาวโฟกัสทนไม่ไหว ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยระบุว่าถ้าคิดการเห็นต่างของน้องเป็นเรื่องผิด แล้วจะด่าหยาบๆแบบไม่มีความรู้ ไม่ต้องด่าให้เสียแรงหรอกนะคะ บางคนก็แช่งว่าขอให้ไม่มีงาน บางคนก็ไล่ให้ไปอยู่ที่ประเทศอื่น แต่หนูรักประเทศไทยนะ บางคนไม่ต้องไล่เขายังไปอยู่ประเทศอื่นเลย งงจุง แต่ถ้าฟ้องกลับเนี่ย เตรียมเงินไว้ด้วยนะคะ จะฟ้องเอาเงินมาผ่อนบ้านค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนค่าผ่อนบ้านค่ะ หลังจากโพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีผู้คนเข้ามาให้กำลังใจ และสนับสนุนเธอเป็นจำนวนมาก